ครับอันนี้ก็เป็นอีกองค์เนี่ยวัดพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ ดูเส้นทุ้งข้างบนนะฮะ หดตัวและม้วนตัวนะนะฮะท่านดูเนี่ย การหดตัวและม้วนตัวของเส้นทุ้มฮะ นี่ครับความเหี่ยวย่นของเนื้อพระเนี่ยนะดูฮะ ความแห้งความแกร่ง แล้วจะเกิดแต่เป็นร่องและในร่องจะมีการใช้ งอกขึ้นมานะฮะ นี่ท่านชมเนี่ย ดูด้านบนมาก่อนนะนี่ครับ นี่ฮะ นี่ฮะเห็นสีเทาฮะเห็นสีเทาด้านเม็ดดำครับ เนี่ยอันนี้เกศท่านฮะ เอามาดูพระพักเนี่ยฮะหน้าแล้วก็จะมีเม็ดแดงตรงหน้าตัก ตรงหน้าท่านนะฮะนั่นเดี๋ยวชมนะมีเม็ด นี่ครับนี่คอ อันนี้หน้าอกของท่านนะฮะเดี๋ยว หน้าอกปรับให้ดูให้ชัดๆนิดนึง นี่หน้าอกของท่านฮะ นี่หน้าอกครับ นี่ฮะ นี่ครับนี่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 ดู นี่ครับ นี่วางเอวฮะ นี่เอวท่าน นี่มือที่ท่านประสานครับ อันนี้ ข้างขวาของท่านเนี่ยแขนข้างขวา เนี่ยฮะ อยู่ข้างซ้ายท่านบ้างฮะเนี่ยฮะ ดูมวลสารฮะดูมวลสารท่าน เนี่ยครับ อันนี้หน้าตัก นี่หน้าตัก ด้านขวาท่านน่ะ จะต่ำกว่าเข่าขวาเข่าซ้ายเนี่ยนะเข่าซ้ายท่านฮะ นี่ชั้นฐานชั้นบนเนี่ยฮะด้านนี้จะต่ำกว่า ด้านนี้จะสูงกว่าครับนี่ฮะเนี่ยดูเนื้อหาท่านฮะ นี่ฐานสิงห์ครับเนี่ยฐานสิงห์สวยงาม นี่ฐานสิงห์ครับนี่ฮะ และฐานที่ล่างครับนี่ฮะ ด้านชั้นล่างเนี่ย ด้านซ้ายท่านจะตัดตรงและด้านขวาจะตัด ออกเฉียงนิดน้อยฮะ เนี่ยฮะ นี่ข้างล่างครับเส้นปิด อ่ะดูด้าน ขวาของท่านมั่งนี่ฮะ จะเห็นทั้งเส้นซุ้มไปเลยเนี่ยเส้นซุ้มครับเนี่ยฮะ นี่เส้นซุ้มครับเนี่ยฮะ จะมีการสึกการกร่อนการเหี่ยวการย่นฮะการแยกการแยะ เนี่ยฮะมีมวลสารที่หดตัว ให้เกิดเป็นบ่อน้ำตาขึ้นครับ เอามาดูด้านซ้ายของท่านบ้างครับ นี่ฮะด้านซ้ายดู นี่ครับ ซุ้มด้านซ้ายท่าน นั่นมีเม็ด หินสีเทาเนี่ยฮะ ท่านดูนะนั่นเม็ดแดงนั่นน่ะ มวลสารต่างๆสีเขียว นั่นนะสีน้ำตาลสีอะไรโอ้โหเนี่ยฮะ มวลสารจัดครับตรงนี้ครับ เนี่ยฮะดูนะ นี่ครับ เอาดูพื้น พื้นผนังบ้างฮะนี่ฮะ อันนี้จะมีมวลสารตรงนี้จุอันเนี่ยท่านชมลองสังเกต ไม่รู้เป็นอะไร เนี่ยฮะ ชัดเจนนะฮะ เนี่ยไม่รู้เป็นอะไร ดูเนื้อหาท่านเนี่ยเหี่ยวย่นเลยครับเนี่ยฮะ เนี่ยชมฮะเนี่ยฮะ โอ้โหดูครับ นี่พื้นท่านฮะ ดูดูครับนี่ฮะมวลสารต่างๆเอาดูด้านขวาท่านบ้างครับ เนี่ย นี่จากพระพักตร์ท่านฮะ โอ้โหดูดิ เนี่ยครับ โอ้โหดูครับดูครับ เนี่ยฮะนี่ฮะมี ดินไอ้ละดินกำแพงหรือว่าพระ ซุ้มกอเนี่ยฮะ เนี่ยครับเอาดูด้านหลังบ้างครับ นี่ด้านหลังท่าน เดี๋ยวปรับให้ชัดนิดนึง อันนี้ครับ ดูด้านหลังท่านครับเนี่ยฮะ โอ้โหดูนี่ อะไรอย่างนี้เนี่ยนะ เนื้อหาจัดจ้านเหลือเกินครับองค์นี้สมเด็จวัดระฆังครับพิมพ์ใหญ่พิมพ์พระประธานแห้ง เหี่ยว เยิ้มเหมือนเยิ้มนะแต่แกร่งครับเนี่ยฮะ เนี่ยฮะแต่มีความแกร่งมาก กระทบหินดังคลิกคลิกคลิกครับเนี่ยเนี่ย เนี่ยท่านดูนะฮะนี่เนื้อมาตรฐานเลยครับเนี่ย นั่นน่ะ เป็นไอ้มวลสารที่ยุบตัวแล้วเกิดเป็นบ่อน้ำตาขึ้นครับนั่นน่ะ เนี่ยครับ นี่หินเทาครับนี่ฮะ เม็ดดำเม็ดแดงเม็ดขาวเนี่ยฮะผงถ่านต่างๆ เนี่ยครับ โอ้ดูแลสุดยอดเลยครับนี่ นี่ฮะมวลสารผงพุทธคุณของหลวงปู่ท่านนะนั่นนะ เม็ดผงพุทธคุณต่างๆครับ โอ้โห อะไรอย่างนั้น ครับอันนี้ดูด้านหน้าอีกทีครับ อ้าวแล้วเรามาอยู่กันตรงหน้าอกแล้วกัน ครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ